ครับคุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่สถานการณ์ทางการเมืองเหลือเวลาอีก3วันเท่านั้น13กรกฎาคมโหวตนายกรัฐมนตรีจะจบภายในรอบแรกพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือจะต้องไปต่ออีกหลายยกแล้วอาจจะมีตัวละครลับเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยจริงหรือไม่พิธานี่เขาต้องผ่านหลายด่านนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งต้องชนะใจเพื่อนสสและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวทั้ง150คนนะครับและก็ยังมีคดีนะครับที่อยู่ในมือของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นก็คือคดีเรื่องของคุณสมบัติการเป็นสสหุ้นไอทีวี 42,000 หุ้นนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าอยู่ๆวันนี้เนี่ยมันมีรายงานข่าวจากกกต.ออกมานะครับว่าจะทำการประชุมกันแล้วหลังจากนั้นจะส่งคดีนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัยนะครับก็เลยทำให้แกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาตกอกตกใจเลยนะครับเพราะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันพอเหมาะพอเจาะอีก3วันจะโหวตพิธาแล้วกำลังจะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างนั้นหรือก็เลยทำให้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับรีบส่งหนังสือด่วนไปยังกกต.เพื่อคัดค้านการที่กกต.จะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอนตามที่ระเบียบของกกต.ระบุเอาไว้เองเนื่องจากมีความเร่งรัดเกินกว่าเหตุนะครับจนน่าสงสัยเจตนาของกกต.ว่ากระทำโดยความเป็นกลางเนี่ยหรือไม่นายชัยธวัฒน์ยังบอกต่อนะครับว่าตามระเบียบของกกต.เมื่อมีการร้องเรียนผู้สมัครคนใดเกี่ยวกับการกระทำหรือว่าการขาดคุณสมบัติคณะกรรมการต้องไต่สวนสืบสวนรวบรวมความจริงจากนั้นก็ให้แจ้งข้อเท็จจริงและพฤติการรวมถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ผู้ถูกร้องได้รับทราบแล้วก็ให้ผู้ถูกร้องเนี่ยเขาไปชี้แจงก่อนจากนั้นถึงจะดำเนินการต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในกรณีนี้เมื่อมีการไต่สวนรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วยังไม่มีการแจ้งข้อเท็จจริงให้กับนายพิธาทราบซะด้วยซ้ำไปแล้วก็ยังไม่มีการเรียกเจ้าตัวไปชี้แจงด้วยแต่กลับจะเร่งรัดส่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเท่ากับกกต.กำลังทำผิดระเบียบของตนเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้เหลือเวลาอีก 3-4 วันก็จะถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีการที่จู่ๆกกต.จะเร่งรัดทำข้ามขั้นตอนส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทันทีอาจจะทำให้สังคมเนี่ยตั้งคำถามได้ว่าองค์กรอิสระทำหน้าที่อย่างไม่เป็นกลางมีเป้าประสงค์ทางการเมืองหรือไม่ผมเชื่อว่าประชาชนเฝ้ารอการโหวตนายกรัฐมนตรีทั้งประเทศจึงไม่ควรมีการกระทำใดๆที่จะขัดขวางการตั้งรัฐบาลตามครรลองของประชาธิปไตยครับ
ในเวลาต่อมานะคะคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็เปิดเผยค่ะว่าในการประชุมกกต.วันนี้ที่ประชุมยังไม่ได้มีการลงมติเรื่องของคุณพิธาถือครองหุ้นไอทีวี 42,000 หุ้นเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 และเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 นะคะเพียงแต่เป็นการติดตามความคืบหน้าของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ได้รายงานความคืบหน้าให้ที่ประชุมกกต.รับทราบก็เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ที่ประชุมกกต.ใช้เวลาประชุมตั้งแต่บ่ายโมงเลิกประชุมประมาณ 4 โมงเย็นนะคะไม่มีการแถลงใดๆแต่มีรายงานว่ากกต.นัดประชุมต่อวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาและวันที่ 13 กรกฎาคมในเวลา 9 นาฬิกาด้วยค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ